สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเมื่อนี้ พากันเฮ็ดขนมขนมเข่งติยายมี
จ้า
ขนมเข่งใส่ใส่ว่าซั่นจ้าพี่น้องเบิ่งกระทงดูจ้า เป็นตาฮักตาฮัก
ลูกค้า
อืม
สั่ง
คือกันล่ะแม่ เมื่อวานนี่เจ็บท้องว่าซั่นจนว่าได้ไปหาหมออารุณ จ้าพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดขนมเข่งใส่ใส่ใส่เป็นใส่หยังเนี่ยจ้า
ใส่ถั่วเหลืองใส่เค็ม
โอ้เป็นใส่ ขนมเข่งก็เฮ็ดใส่ได้เนาะอ๋อเฮ็ดได้ทุกอย่าง อืมอืมอืม
เฮ็ดหยังล่ะพ่อใหญ่นอนหั่นเสียหญ้า
นอนเสียหยาแต่เมื่อเช้านี้เรานอนเล่น
ก็เลยกลายเป็นขนมเทียนใส่เข่ง
โอ้
ใส่เค็ม
อืม พริกพริกแพงจ้าพริกแพงเฮ็ด เฮ็ดใส่ใจลูกค้าจ้าลูกค้าอยากแบบใดก็ได้กิน นี่แหละค่ะขั้นเริ่มต้นของขนมเข่ง ก็คือเฮ็ดกระทงก่อนจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดกระทงก่อนที่ยอดเดี๋ยวนี้บ่เนี่ย
ยังเก็บกระทงแล้วเบิ่งแป้งยัง
เฮ็ดหลายปานใด
จะได้ไปซื้อแป้ง ก็เฮ็ดซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เฮ็ดพอได้ขาย
อืม เฮ็ดอย่างแน่มื้อเนี่ย
แต่ทีนี้ข้าวเหนียวนา
โอ้มีข้าวเหนียวหน้า
แล้วก็อันข้าวเหนียวเปียก
อืมข้าวเหนียวเปียกลำไยเมื่อวานนี่หมดบ่ข้าวเหนียวเปียกลำไย
ลำไย อันหมดเหลือน้อยนึงกะทิมันหมดก้อนกันกะทิบ่หมดกะทิหมดอยู่หรอก
อืม อืม <coughs> พอได้อยู่ได้แหละเนาะ
เออพอได้ขายอยู่
อืม นี่แหละจ้ะพี่น้อง กิจวัตรประจำวันกะ อาชีพเสริมเนาะจ้ะเนาะกะบ่แม่นเสริมดอกกะแทบที่อาชีพหลักจ้า เฮ็ดไร่เฮ็ดนากะแม่น เฮ็ดขนมขาย พอมีรายได้เสริมจ้าพี่น้อง หาไปเฮ็ดไปต่อไปนี้ เป็นวิธีการผสมแป้งจ้า
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียว
น้ำตาลทรายน้ำตาล
น้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าว
มะพร้าว แล้วก็เกลือ
เกลือใส่หน่อยนึงค่ะ
หน่อยนึง
เพื่อบ่ให้รสจืด ถึงสิหวานติมันปานใดถ้าขาดเกลือก็บ่แซ่บค่ะจืด ต้องเติมเกลือใส่เกลือนิดนึงหน่อยนึงให้รสชาติ กลมกล่อม นะคะ
ดี
เอาน้ำกะทิคนเลยแม่นบ่
น้ำกะทิคนกับน้ำเปล่า
อืม นี่นะคะ แม่รัศมีเพิ่นเก่งด้านการทำขนม เก่งด้านการลงถอนสายบัวค่ะ เก่งก็แม่พรรณีหลายอันหลายอย่างอยู่จ้า <coughs> นี่จ้าพี่น้อง แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย กะทิ
ค่อยๆผสมไป
อืม เฮ็ดด้วยความชำนาญ ด้วยความเคยชิน คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้อยก็สิได้เบิ่งวิธีหยอดจ้ะ
แป้ง เข้ากัน ค่อยหยอดน้ำลงไปเทียละน้อย
อืม
หยอดแป้งให้มันเข้ากันดีๆแล้วก็ค่อยหยอดน้ำลงไป
อืม อืม บ่แม่นแนวสิเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันใดก็ได้ ต้องใช้ความสามารถใช้ความรู้ พี่น้องจ้าขั้นตอนนี้หยอดน้ำมันใส่กระทงก่อนจ้า หยอดน้ำมันใส่กระทงก่อนค่อยหยอดแป้งลงตาม
หยอดน้ำมันไว้แล้วก็
จ้า
หยอดแป้งทีหลังมันจะได้เร็ว
จ้า แป้งอันหยอดในนี่เลยแม่นบ่ บ่ต้องเอาออกแม่นบ่
ออกก็ได้บ่ออกก็ได้
บ่ต้องเอาออกเนาะมันใหญ่หลายเที่ย อืม อืม นี่นะจ้ะมีหลายขั้นตอนจ้ะพี่น้อง ส่วนจะได้เงินเพิ่นน้อเฮ็ดกับบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆ
ลูกค้าอยากกิน
จ้ะลูกค้าอยากกินลูกค้าสั่งก็ต้องเฮ็ดไปให้เพิ่นจ้า จ้ะ
เพิ่นได้กิน วังศาสตร์อัน
ขั้นตอนนี้ก็หยอดน้ำมัน
จีนหันเพิ่นก็เลยอยากกินอี้ก
โอ เพิ่นได้กินวังสาดจีนอืม
เพิ่นก็เลย
สร้างอีก
สั่งอีก
อืม จ้าพี่น้องจ้า หยอดแป้งแล้วจ้า อืม อันนี้คือใส่เขาค่ะ ใส่ขนมเชงขนมเชงมีใส่พี่น้อง อืม อืม อืมหลากหลายรสชาติ
ยาขาดยาขาด อันนี้เข่าอันนี้ยาพอพอพอ พอแล้วเขาหยอก
เบิ่งดีดีเนาะพี่น้อง การหยอดขนมเชง
ปล่อย ปล่อย
พี่น้องจ้าเอามาใส่หนึ่งแล้วจ้า
แกงน้ำมันเมื่อคืนนี้นะ
หนึ่งแล้ว ฝาปิดอยู่ไหนจ้าฝามาปิดหน่อยจ้า อืม
อีก ยี่สิบ กว่านาที
อืม ยี่สิบกว่านาทีก็สุกแล้วจ้า
ยี่สิบห้านาที
จะสุกแล้วจ้า จะสุกแล้วใกล้จะกินได้แล้วจ้าพี่น้อง ขนมเข่งอร่อยอร่อยใส่ไส้ ขึ้นแล้วจะสุกแล้ว จ้ามาผ่อนแก๊สได้เลย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่ติดตามชม การทำขนมเข่งของแม่รัศมีแม่พรรณี ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อเฮงเฮงรวยๆจ้าทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า